สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวกะต๊าก
ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ครัวกะต๊าก วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันเมนู แกงส้มผักรวมปลาสวายนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี อันดับแรกปลาสวาย ผัก ผักรวมก็จะมีผักบุ้ง ถั่วฝักยาว หัวไชเท้า
ครับผักกาดขาว
แล้วก็ผักกาดขาว เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มะขามเปียก
มะขามเปียก พริกแกงส้ม สองช้อนโต๊ะค่ะพูนๆเลยนะคะ
สองช้อนโต๊ะเนาะ
เพื่อความเข้มข้น แล้วก็เป็นมะนาวค่ะ แล้วก็มีผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปประมาณเกือบครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะคะ
อันนี้ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดแล้วแม่
ไม่ต้องค่ะเพราะเราจะละลายพริกแกงก่อนนะคะ
อ๋อใส่ได้เลย โอเค
ให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำพอน้ำเริ่มเดือดเราจะนำหัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าหัวไชเท้ามันจะสุกยากนะคะ หัวไชเท้าก็ต้มสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบความนิ่มขนาดไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเราหั่นหนาบางแค่ไหนนะคะค่ะ เราต้มมาสักพักหัวไชเท้าก็น่าจะสุกแล้วนะคะ พอ
สักประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ ไม่เกิน เจ็ดถึงแปด นาทีนี้ค่ะ
เพราะว่าเราหั่นชิ้นบางไง
ใช่ค่ะ แล้วก็พอหัวไชเท้าเริ่มสุกตอนนี้ ถ้าใครจะกินถั่วฝักยาวแบบว่ากรอบๆก็ปรุงเลยนะคะ แต่ถ้าใครจะกินนิ่มก็ให้เอาถั่วฝักยาวลงไปเลยค่ะเนื่องจากว่าเรามีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยต้องทำให้ผักนิ่มนิดนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรส ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ น้ำตาลทรายประมาณนี้นะคะ น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาเราใช้สามช้อนโต๊ะใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ ลองใส่ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่ารสชาติจะเป็นไง แล้วก็
ชูรสก็ประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ประมาณนี้ครับ
เนื่องจากว่าปลาของเราเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ เราก็เลยปรุงรสก่อนค่อยนำปลาลงไปนะคะ ปลาสวายนี่สุกง่ายค่ะ
อื้อหือกลิ่นหอมมากเลยครับเพื่อนๆ
ทีนี้เราก็รอ รอปลาสุกนะคะ พอเนื้อปลาเริ่มสุกนะคะ ให้เราชิมดูรสชาตินะคะ ว่าได้หรือยัง อือหือ ไม่น่าเชื่อ อ่ะ คุณพ่อชิมว่าเป็นไงบ้าง
แม่ชิมเป็นไงบ้าง
คาดว่าจะได้เติมน้ำปลา
ใช่ต้องเติมน้ำปลาครับประมาณสองช้อนโต๊ะ
ปลา เติมน้ำปลาลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน
ตอนนี้ปลาเริ่มสุกแล้วครับเพื่อนๆอย่าคนแรงเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ
แต่ว่าหอมมากแล้ว ได้หอม ได้กลิ่นหอมปลาแล้ว
อืมรสชาติกำลังดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันจะมีรสเค็มหน่อยๆ แล้วก็เปรี้ยว แล้วก็หวาน ทั้งหมดจะมีสามรสแล้วครับตอนนี้
อืม
รสชาตินี้ถือว่าอร่อยแล้วครับ
ค่ะ
สรุปว่าเราใส่น้ำปลาห้าช้อนโต๊ะเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ นี้เราก็เอาผักเนื้ออ่อนลงไปเลย ต่อไปก็เป็น ผักบุ้ง อันนี้เป็นผักบุ้งไทยนะคะ ใส่ผักบุ้งลงไปเลย
ลำต้นอวบมากเลย
ใช่ค่ะ
น่ากิน
ผักเยอะนะคะ เพราะว่าชอบกินผัก เพราะว่าเวลาที่เราใส่ผักลงไปเดี๋ยวผักก็จะยุบตัวลงไปอีกนะคะ ผักบุ้ง
อืมดูนะเพื่อนๆผักเต็มหม้อเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักพักก็จะยุบตัวลงไปใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ต้องใส่ผักค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำประเภทแกง เพราะว่าถ้าผักโดนความร้อน โดนน้ำร้อนแล้วก็จะยุบตัวลงไปค่อนข้างจะเยอะ เวลาเรานำมาตักรับประทานก็จะได้ปริมาณค่อนข้างน้อย
ใช่ค่ะ ค่ะ แค่นี้เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ
อืมกลิ่นหอมมากเลยแม่สวยงาม
ค่ะ
สวยงาม สีสันสวยงามมากครับเพื่อนๆ
เสร็จแล้วเราก็บีบมะนาวลงไปเลย
ก็คือถ้าอยากได้จี๊ดจ๊าดหน่อยก็ปิดไฟแล้วก็ใส่มะนาวเนาะแต่ถ้าเราใส่ก่อนปิดไฟเป็นยังไงแม่
ใช่ค่ะเพื่อ ขมค่ะ
รสชาติจะขมทันทีเลย
อันนี้เอาเอาความหอมนะคะ ความเปรี้ยว เพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมให้กับแกงส้มค่ะ ได้ที่แล้วแหละ สวย รสชาติที่ต้องการ อืม
อื้อหือ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะเพิ่มกลิ่นหอมของผัก แล้วก็ความหวานมาจากผักอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ความหอมกลมกล่อมกำลังดีแล้วครับเพื่อนๆ
ใช่
อ่ะ ได้เวลาตักใส่จานให้เพื่อนๆดูแล้ว
อืม ผักเยอะมาก
เพื่อนๆดูน่ารับประทานมากเลยครับ ขอปลาชิ้นใหญ่ๆหน่อยแม่ นั่นแหละ
อืม
วันนี้คุณแม่เข้าครัวเองนะครับ
ค่ะ เพื่อนๆลองทำกินดูนะคะ ใส่ตามนี้เลยนะคะ รสชาติออกมาพอดีเลยค่ะ กลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวหวานหน่อยๆ แล้วก็เค็มนิดๆนะคะ นี่คือรสชาติของแกงส้มค่ะ เอาค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรานำมาให้เพื่อนๆดู ชัดๆ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ เมนูแกงส้มทำง่ายไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ ครัวกะต๊ากลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ